แนนซี่เพื่อนของฉันกอดฉันไว้และขอให้ฉันโชคดี ทันทีที่เธอออกไปจากห้องล็อกเกอร์ นักเต้นคนหนึ่งบอกให้ฉันระวังแนนซี่เพราะเธอชอบผู้หญิง หมายความว่ายังไง เธอถูกพบพร้อมกับสาวผมน้ำตาลในช่วงสุดสัปดาห์ พวกเขากำลังกอดกัน เธอกล่าวเสริม พอแล้ว ฉันเป็นเพื่อนกับแนนซี่มาตั้งแต่เด็ก และฉันจะไม่ปล่อยให้ใครมานินทาเธอแบบโง่ๆ ฉันอยากจะพูดแบบนี้ แต่ถึงเวลาต้องขึ้นเวทีแล้ว และเรย์คู่เต้นบัลเล่ต์ของฉันก็มาสาย ฉันยืนอยู่หลังเวทีและกดเบอร์โทรของเขาเป็นครั้งที่ห้า รับสิรับ ชื่อของเราถูกประกาศ โอ้ไม่ ฉันจะทำยังไงดี นี่เป็นการสอบครั้งใหญ่หลังเรียน4 ปี ฉันไม่สามารถขึ้นเวทีคนเดียวได้ แต่ทันใดนั้นแนนซี่ก็วิ่งมาหาฉันในชุดบัลเล่ต์ผู้ชาย เกิดอะไรขึ้น แนนซี่บอกว่าเรย์บาดเจ็บที่เอ็นข้อเท้า แต่เธอจะแสดงแทนเขาเอง เพราะแนนซี่ไปดูการซ้อมทุกครั้ง และรู้จักการเต้นนี้ดี เธอโอบแขนรอบตัวฉันเบาๆ และในขณะนั้นด้วยเหตุผลบางอย่าง ฉันก็นึกถึงคำพูดจากห้องล็อกเกอร์ได้ แนนซี่ชอบผู้หญิง แต่นั่นไม่ใช่ความจริง เราขึ้นเวทีและฉันพยายามทำให้ดีที่สุด และเราทำสำเร็จ คณะกรรมการรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากที่มีหญิงสาวมารับบทคู่เต้นชาย และเสนอให้เราแสดงในคอนเสิร์ตใหญ่ ฉันเกือบจะเป็นลมด้วยความสุข เพราะพวกเขาจะเลือกนักแสดงจากงานนั้นให้กับโรงละครแห่งชาติ นี่คือความฝันของฉัน ฉันอาจจะได้เป็นนักแสดงระดับโลกก็ได้ คอนเสิร์ตจะมีในอีก5 วัน แต่ฉันมั่นใจว่าเราจะมีเวลาเตรียมตัวพอ ห้องล็อกเกอร์ แนนซี่กอดฉันอีกครั้ง และเสนอว่าจะพาฉันเดินกลับบ้านเพราะข้างนอกมืดแล้ว มันแปลกมาก ฉันลังเลเล็กน้อย แต่ก็ยังตกลง ด้วยเหตุผลบางอย่าง เราเดินไปด้วยความเงียบไปตลอดทาง แต่พอถึงบ้าน แนนซี่ก็จับมือฉันไว้ และบอกว่าเธอมีคำถามสำคัญจะถามฉัน เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ราวกับว่าเขินอาย แล้วถามฉันว่าฉันจะตกลงที่จะอยู่กับเธอไหม พระเจ้า เพื่อนสนิทของฉันกำลังขอฉันเดทหรือเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ ฉันสับสนและพึมพำตอบว่าฉันจะให้คำตอบหลังจากการแสดงของเรา การปฏิเสธที่เชื่อเฉือนอาจจะทำร้ายเธอได้ แนนซี่บอกว่าเธอจะรอให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นเธอก็เอื้อมตัวมาจูบที่แก้มของฉันตามปกติ แต่ฉันถอยห่างและรีบเดินเข้าไปในบ้าน ฉันนอนไม่หลับทั้งคืน บางทีฉันอาจจะเข้าใจอะไรบางอย่างผิด เธอคงไม่ได้ชอบผู้หญิง เราเคยพูดถึงผู้ชายน่ารักน่ารักที่โรงเรียนด้วยกันด้วยซ้ำ ฉันย้อนคิดถึงความทรงจำต่างๆในหัว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันเคยใช้เวลามากมายที่บ้านแนนซี่ เรามักนั่งทำผมด้วยกัน เราสนิทกันมากจนทุกคนคิดว่าเราเป็นพี่น้อง บางทีแนนซี่อาจจะเหงาหลังจากที่พ่อแม่ของเธอหย่าร้างกัน เพราะการซ้อมเราใช้เวลาร่วมกันน้อยลง ฉันจะแก้ไขมันเอง และฉันจะทำให้มีวันของสาวๆเหมือนที่ผ่านมา ฉันมารับแนนซี่ในตอนเช้าเพื่อจะพาเธอไปที่ร้านเสริมสวย เธอยินดีมากและบอกว่าเธอมีความสุขมากที่ได้ใช้เวลาร่วมกันทั้งวัน เมื่อไปถึงที่ร้าน แนนซี่เสนอให้เราไปนวดกันแบบคู่รัก ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะจีบฉันจริงๆ ฉันยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องนี้ ฉันบอกเธอว่าฉันจะไปสปาก่อน และเธอไปทำผมลอนสวยๆรอก่อนก็ได้ แนนซี่แปลกใจ แต่ก็เดินไปที่เก้าอี้ของช่างทำผม ในขณะเดียวกัน ฉันก็วางเท้าลงในอ่างปลา และมองไปที่แท่นวางเครื่องประดับ ที่ติดผมมรกตสุดเท่ เสียงของแนนซี่ทำให้ฉันคืนสติ ฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง แทนที่จะม้วนผม เธอกลับตัดสั้นจนดูเหมือนผู้ชาย อะไรกัน แต่แนนซี่ดูชอบมาก เธอบอกว่าแบบนี้เธอก็จะสามารถทำบทบาทเป็นคู่ของฉันได้ดียิ่งขึ้นในการเต้นรำ เธอกล่าวเสริมอย่างเร็วๆ นี่เธออยากจะดูเหมือนผู้ชายเพื่อเอาใจฉันหรือเปล่า ไม่ มันโง่มาก ฉันโกหกว่าต้องกลับบ้านและจากไป ระหว่างทางฉันได้รับข้อความจากไมค์เพื่อนของฉัน เขาชวนฉันไปปาร์ตี้ริมสระน้ำ ฉันกำลังจะปฏิเสธเธอ แต่แล้วฉันก็คิดได้ คงมีผู้ชายหลายคนอยู่ที่ปาร์ตี้ พร้อมกับกล้ามเนื้อแน่นๆ บางทีแนนซี่อาจจะได้พบใครที่ชอบก็ได้ อาจจะเป็นไมค์ สาวๆต่างชอบเขานี่นา ฉันโทรหาแนนซี่และชวนเธอไปงานปาร์ตี้ แต่เธอบอกว่าเธอมี plan อย่างอื่น ฉันโพล่งออกไปว่าทุกคนจะใส่ชุดว่ายน้ำนะ รวมทั้งเธอด้วยหรือไง แนนซี่ถามออกมา เออ ใช่อ่ะ ฉันตอบ แล้วแนนซี่ก็ตอบตกลงทันที เธออยากเห็นฉันในชุดว่ายน้ำหรือไง แต่เธอเคยเห็นฉันที่ชายหาดเป็นร้อยครั้งแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าเธอเพิ่งเริ่มชอบผู้หญิงเมื่อเร็วๆนี้ แบบนี้มันก็ยังสามารถแก้ไขได้สินะ ทันทีที่เรามาถึง ฉันแนะนำแนนซี่ให้ไมค์รู้จัก ฉันบอกเธอว่าเขาเป็นผู้ชายที่ยอดเยี่ยมแค่ไหน และครั้งหนึ่งเขาเคยปกป้องฉันจากคนบ้าที่ต้องการแย่งโทรศัพท์ฉันด้วย แต่วันนี้การพูดคุยกับไมค์ดูไม่ค่อยรื่นไหล ด้วยเหตุผลบางอย่างเขาดูอาย และไม่ได้ให้ความสนใจกับแนนซี่เลย แต่แล้วฉันก็สังเกตเห็นว่าไมค์ยืนอยู่ที่ขอบสระ และฉันก็นึกได้ แบบนี้พวกเธอไม่คุยกันไม่ได้แล้ว ฉันแกล้งไปชนแนนซี่ แล้วเธอกับไมค์ก็ปลิวตกลงไปในน้ำ แขกกรี๊ด แนนซี่แกล้งทำเป็นจมน้ำ มันไร้สาระมาก และในขณะที่ไมค์เคลื่อนตัวอยู่ในน้ำ หญิงสาวที่อยู่ริมสระคนหนึ่งก็ช่วยแนนซี่ไว้ ในไม่ช้าพวกเขาก็นั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน แนนซี่ถึงกับกอดเพื่อนใหม่ ฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เห็นได้ชัดว่าแนนซี่ชอบผู้หญิงมากอย่างจริงจัง ฉันขับรถกลับบ้านสับสน แนนซี่เป็นเพื่อนกับฉันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เพราะเธอชอบฉันจริงๆเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันสังเกตไม่ได้เลยในหลายปีนี้ ฉันเสียความรู้สึกมาก ฉันไม่อยากเห็นแนนซี่เลย แต่เราห่างจากการแสดงจริงเพียงวันเดียว ฉันไม่มีทางเลือก เช้าวันรุ่งขึ้นฉันเก็บของและไปซ้อม ในระหว่างการซ้อม ฉันแทบเสียอาการทุกครั้งที่แนนซี่สัมผัสตัวฉัน ฉันใส่ใจมันมากจนเสียการทรงตัวระหว่างการยกตัวครั้งถัดไป แล้วเราทั้งคู่ก็ล้มลงกับพื้น ในห้องล็อกเกอร์ แนนซี่บอกว่าเธอเข้าใจดีว่าฉันกำลังกังวลกับคอนเสิร์ตมาก และเธอก็เสริมว่าเธอต้องการเป็นกำลังใจให้ฉัน แล้วเธอก็ดึงเอาที่ติดผมสีมรกตออกมา อันเดียวกับที่ฉันเห็นในร้านเสริมสวย แนนซี่สังเกตเห็นมัน แล้วฉันก็นึกคิดสงสัยว่าจะมีผู้ชายกี่คนกันที่เอาใจใส่ฉันแบบนี้ ฉันเริ่มมีความคิดบ้าๆในหัว หากเราจะเป็นคู่รักกันจริงๆล่ะ เพราะความสัมพันธ์นั้นก็มักจะเริ่มจากมิตรภาพที่ดีไม่ใช่หรือไง เย็นวันนั้นฉันตัดสินใจชวนแนนซี่ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะเพื่อเป็นการทดลอง และเธอก็ตอบตกลงทันที พระเจ้า ฉันกำลังทำอะไรอยู่ แนนซี่ดูเปล่งประกายไปด้วยความสุข เธอเอาคุกกี้สุดโปรดมาให้ฉันด้วย มันดีมาก แต่ฉันยังไม่สามารถผ่อนคลายได้ แล้วแนนซี่ก็ถามว่าฉันคิดทบทวนเรื่องของเราบ้างหรือเปล่า ฉันลังเล แต่แล้วก็มีคนวิ่งมาหาเรา ไมค์ ฉันไม่ได้เห็นเขามาตั้งแต่งานปาร์ตี้ ฉันไม่คาดคิดว่าจะได้เจอเขาที่นี่ เขาดูตื่นเต้น และบอกว่าเขาหลงกับลูกสุนัขของเขา เราตกลงที่จะช่วยเขาค้นหาทันที เราแยกกันช่วยหา แต่ไมค์ขอให้ฉันไปกับเขา เพราะเขามาสวนนี้เป็นครั้งแรก แนนซี่เดินไปอีกทาง หลังจากผ่านไป 15 นาที เธอก็ส่งข้อความมาว่า เธอจำเป็นต้องกลับบ้านอย่างเร่งด่วน เธอคงรำคาญที่ไมค์ทำลายเดทของเรา ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี ไมค์สังเกตเห็นและพยายามทำให้ฉันผ่อนคลายทุกวิถีทาง เขาถามฉันเกี่ยวกับบัลเล่ต์เขาบอกว่าเขาเคยไปดูการแสดงของฉันมาแล้วครั้งหนึ่ง และเขาชอบมาก จากนั้นเขาก็เสริมว่าเขาเข้าใจว่าการซ้อมที่เหนื่อยล้านั้นเป็นยังไง เพราะเขาเองก็เป็นนักว่ายน้ำ ฉันไม่คิดว่าเขาจะเข้าใจฉันขนาดนี้ เราเดินไปทั่วสวน แต่ไม่มีใครพบลูกสุนัขเลย มันเป็นแค่ข้ออ้างที่จะอยู่กับฉันตามลำพังเท่านั้น เพราะก่อนหน้านี้ เราเจอกันแต่ในงานปาร์ตี้ และหลังจากการพบกันที่สระว่ายน้ำครั้งนั้น เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากรู้จักฉันมากขึ้น อะไรกันเนี่ย แต่ฉันชอบความสนใจจากไมค์ ไมค์ชวนฉันเดทในวันพรุ่งนี้หลังคอนเสิร์ตอย่างอายๆ ฉันสับสนและโพล่งออกไปว่าเราควรคุยกันหลังจบการแสดง แต่พระเจ้า นั่นคือตอนที่ฉันต้องให้คำตอบแนนซี่ ฉันไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดี เหมือนว่าฉันติดอยู่ในวังวนกับแนนซี่นั้นทุกอย่างดูเป็นเรื่องง่ายและธรรมชาติมาก แต่ไมค์ดูช่างมั่นใจและตั้งใจมาก สับสนไปหมดแล้ว ฉันโกหกไมค์ว่าเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระและรีบกลับบ้าน ฉันนอนไม่หลับทั้งคืน ฉันต้องเลือกระหว่างแนนซี่กับไมค์ เพราะความคิดเหล่านี้ แม้แต่การแสดงก็ยังเป็นเรื่องรอง พอถึงตอนเช้าฉันก็ไปที่ห้องล็อกเกอร์ แนนซี่ไม่อยู่ ดูเธอจะเคืองจริงๆ เธอไม่รับโทรศัพท์ ฉันไม่มีคู่เต้นอีกแล้วหรือเนี่ย ชื่อของเราถูกประกาศ มันต้องล้มเหลวแน่นอน ทันใดนั้น แนนซี่ก็วิ่งหอบมาหาฉัน เธอขอโทษที่มาสาย แล้วเราก็รีบวิ่งขึ้นไปบนเวที แม้จะแอบเตรียมใจไว้บ้างแล้ว แต่เราเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่ออยู่บนเวที ฉันไม่อยากจะเชื่อ เราประสบความสำเร็จ เราโค้งขอบคุณ แล้วคณะกรรมการก็ได้เสนอให้ฉันมีบทบาทในการแสดงสำคัญ ฉันฝันถึงเรื่องนี้มานานหลายปีแล้ว แต่ตอนนี้ฉันไม่มีความสุขเลย ทันทีที่เราไปหลังเวที แนนซี่แสดงความยินดีกับฉัน แล้วถามว่าฉันได้คิดเกี่ยวกับข้อเสนอของเธอหรือเปล่า ฉันได้คิดแล้ว แนนซี่ และฉันอยากบอกว่า ฉันไม่มีเวลาพูดจบ มีคนโทรหาฉัน คือไมค์ที่มาพร้อมกับช่อดอกไม้ ได้เวลาตัดสินใจแล้ว บอกตามตรงว่าหลังจากเดินเล่นเมื่อวานฉันก็รู้ว่าฉันชอบไมค์จริงๆ และฉันอยากจะเดทกับเขามากกว่าแนนซี่ ฉันบอกเธอทั้งน้ำตาว่าเราคบกันไม่ได้ แนนซี่สงสัยว่าฉันพูดถึงอะไร ก็ที่เธอบอกว่ารักฉันและฉันไม่สามารถรับรักเธอได้นะสิ แต่จู่ๆแนนซี่ก็หัวเราะ เสียงหัวเราะของเธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันเข้าใจผิด ทั้งตัดผมสั้นแล้วหญิงสาวที่ริมสระว่ายน้ำอีก แนนซี่อธิบายว่าเธอสงสัยมาตลอดว่าการตัดผมสั้นจะเหมาะกับเธอหรือเปล่า และหญิงสาวคนนั้นก็ช่วยเธอขึ้นมาจากสระว่ายน้ำ และเธอกำลังจะจมน้ำจริงๆ และมันก็แปลกที่ฉันไม่ได้สังเกตเห็น ดังนั้นแนนซี่ก็ไม่ได้แกล้งทำ เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมเราต้องอยู่ด้วยกัน และสาวผมน้ำตาลที่เธอกอดคือใคร แนนซี่หยุดขำไม่ได้ เธอมองออกไปที่ประตูและร้องเรียกใครบางคน ผู้ชายผมยาวสีเข้มเดินมาหาเรา นี่คือสาวผมน้ำตาลของฉัน แนนซี่บอกว่าแฟนของเธอมักจะถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผู้หญิง แล้วแนนซี่ก็อธิบายทุกอย่าง เธอและแฟนเพิ่งเริ่มออกเดทและเช่าอพาร์ตเมนต์ด้วยกัน แต่พวกเขาต้องการหารูมเมทให้กับห้องที่ว่างอย่างเร่งด่วน ดังนั้นพวกเธอจึงคิดว่าฉันอาจจะย้ายไปอยู่กับพวกเขาได้ ฉันอยากจะมุดลงดินด้วยความอับอาย ฉันคิดเพ้อขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย ไมค์ช่วยเปลี่ยนเรื่องและบอกว่าเขาอยากให้ฉันพบกับใครบางคน เป็นลูกสุนัขน้อย ตอนนี้เราก็สามารถไปเดินเล่นในสวนได้ทุกวันแล้ว ฉันเห็นด้วย แต่เราต้องเดินเป็นคู่เท่านั้นนะ
สวัสดี ฉันชื่อแครี ฉันอายุ 14 คุณเคยรู้สึกว่าคุณซวยสุดๆหรือเปล่า อะไรก็ตามที่คุณทำมันดูยุ่งเหยิงไปหมด ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็สายตลอด ของที่คุณอยากได้ก็ขายหมดตรงหน้าคุณ มันเกิดกับฉันตลอดเวลาเลยแหละ ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบแล้วคุณจะพบว่าเหตุการณ์พิลึกพิลึกที่เกิดขึ้นกับฉันช่วยชีวิตฉันไว้ได้ยังไง ก่อนวันเกิดครบรอบ 15 ปีของฉัน ฉันขอให้ฉันโชคดี แล้วฉันก็ฝันดี ตัวละครที่ฉันชอบ เกดอน อยู่ในชุดซูเปอร์ฮีโร่ เหาะเข้ามาหาฉัน แล้วก็ให้พรฉันด้วยตัวของเธอเอง ขอให้ฉันมีความสุขในวันเกิด เธอให้ใบไม้สี่แฉกกับฉันเป็นของขวัญ แล้วก็บอกว่ามันจะทำให้ฉันโชคดี มันวิเศษมาก แต่พอฉันตื่นขึ้น ฉันก็พบว่ามันเป็นแค่ความฝัน ทันทีที่ฉันตื่น ฉันก็เหยียบถูกอะไรบางอย่างเปียกๆ โอ๊ย บรูซ เซอร์ไพรส์ฉันอีกละ ฉันก็ยังโชคร้ายอยู่ดี แต่มันก็ยังเป็นวันเกิด ฉันอยากทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น ฉันก็เลยใส่ชุดสีชมพู ทุกคนที่โรงเรียนจะต้องชอบมันมากแน่ๆ ฉันได้เค้กวันเกิดแล้วก็เทียนเป็นอาหารเช้า แต่พอฉันเป่าเทียนพวกนั้นเสร็จ ฉันก็ทำชุดฉันเป็นรอยเปื้อนครีม เหมือนปกติ ฉันคิดอยู่ตั้งนานว่าจะใส่ชุดอะไรแทนชุดสีชมพูนั่นดี แต่เสื้อผ้าชุดอื่นๆกำลังซักอยู่ เหลือก็แต่เสื้อเชิ้ตสีดำกับกางเกงยีน เป็นชุดที่เฉ่ำที่สุดที่คุณจะใส่ในวันเกิดของคุณเลย พอฉันไปถึงป้ายรถเมล์ รถโรงเรียนก็ไปแล้ว และนั่นก็เป็นคันสุดท้ายของวันนั้น ฉันเสียเวลาไปกับการหาเสื้อผ้าใส่ ไร้สาระสิ้นดี คุณเคยไปโรงเรียนสายไหม แล้วได้ผลอะไรหรือเปล่า ฉันกลับมาบ้าน แล้วก็ตัดสินใจขี่จักรยานไปโรงเรียน ฉันมีวิชาโปรดวันนั้น วิชาเคมี วันก่อนฉันเตรียมตัวอย่างหนักที่จะไปเข้าห้องแลบ ฉันไม่อยากจะพลาดมันเลยจริงๆ ฉันถีบจักรยานอย่างแรง จนแฮนด์จักรยานพัง แล้วก็ล้มลงข้างทาง ฉันมองไปที่ล้อ ยางก็แบน มันน่าจะมีตะปูสักตัวอยู่บนถนน แล้วก็เป็นฉันที่ขี่ไปโดนมัน ทำไมอะไรพวกนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วย ตอนที่ฉันมีปัญหากับล้ออยู่ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาหาฉัน เขาชื่อแม็กซ์ อายุ 16 แล้วก็เก่งเรื่องจักรยาน เขาปะยางให้ฉัน แล้วพวกเราสองคนก็ขี่ไปตามทางด้วยกัน คุยกันไปตลอดทาง ฉันบอกกับเขาว่ามันเป็นวันเกิดของฉัน แล้วฉันก็โชคร้ายเอามากๆ แล้วพอฉันพูดเสร็จ ฉันก็โดนโคลนสาดใส่ ตั้งแต่หัวจรดเท้า มันมาจากไหนกันเนี่ย โคลนพวกนี้ฉันเพิ่งจะขี่หลบมันตอนที่รถคันหนึ่งซิ่งผ่าน เฮ้ย มันช่างเป็นวันที่ยุ่งเหยิงอะไรอย่างนี้ แม็กซ์บอกว่าบ้านเขาอยู่ใกล้โรงเรียนแค่นี้เอง ไปล้างตัวที่บ้านเขาก่อน มันสะดวกมากๆ แล้วเราก็มาถึงบ้านของแม็กซ์ บ้านที่ดูเหมือนจะถล่มลงมา กำแพงที่เต็มไปด้วยรอยร้าว ปูนก็เกือบจะร่อน กระป๋องค็อกเทลกับกล่องพิซซ่าก็เกลื่อนพื้น แม็กซ์เล่าว่าเป็นฝีมือของพ่อของเขาเอง ตั้งแต่ที่แม่ทิ้งไป พ่อก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง ลาออกจากงาน เริ่มดื่ม บ้านก็เริ่มรก แล้วก็ไม่มีเงินเหลือเลย ฉันรู้สึกสงสารแม็กซ์ เขาก็โชคร้ายอยู่ไม่น้อย แล้วพอฉันล้างตัวเสร็จ ฉันก็ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้น ก่อนกลับ แม็กซ์ให้ของขวัญวันเกิดกับฉันชิ้นหนึ่ง มันคาดไม่ถึงเลยแหละ ฉันยังไม่เห็นมันหรอกนะ แต่มันต้องเป็นของดีแหละ แม็กซ์ให้เสื้อฮู้ดสีแดงที่มีลายปริ้นสีเขียวข้างหลังกับฉัน คุณต้องเดาไม่ออกแน่ๆว่าลายปริ้นนั้นคืออะไร ใบไม้สี่แฉกเหมือนกับในฝันของฉันเลย บ้าไปแล้ว แม็กซ์บอกว่ามันเป็นเสื้อฮู้ดแห่งความโชคดี และฉันก็ต้องการมันมากกว่าคนอื่นๆ ฉันไปโรงเรียนด้วยความสุข ดีแค่ไหนกันที่ได้เจอกับแม็กซ์ เขาเจ๋งดี แต่แล้วอารมณ์ดีๆของฉันก็หายหมด เพราะฉันถูกตำรวจจับที่ประตูโรงเรียน ตำรวจสองนายบอกว่าฉันต้องไปกับพวกเขา อะไรอีกเนี่ย ฉันทำอะไรอีก ที่สถานีพวกเขาอธิบายให้ฉันฟังว่า พวกเขากำลังตามจับเด็กวัยรุ่นที่ใส่เสื้อฮู้ดที่มีลายใบไม้ด้านหลัง เขาขโมยอาหารออกไปจากซูเปอร์มาร์เก็ต โดยที่ไม่ได้จ่ายตังค์เมื่อวานนี้ เป็นแม็กซ์จริงๆหรอ แน่นอนเลย เพราะว่าตู้เย็นของเขาไม่มีอะไรเลย แล้วก็ไม่มีที่ไหนที่เขาจะหาเงินได้ ฉันก็เลยต้องถูกขังจนกว่าคดีจะคลี่คลาย มีเด็กผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่ข้างๆฉัน เธอถูกจับมาเพราะว่าไปมีเรื่องกับคนอื่น เธอชื่อเพนนี อายุ 20 เราคุยกันแล้วฉันก็บ่นเรื่องที่ฉันโชคร้าย เพนนียิ้มแล้วก็พูดว่าคนที่โชคร้ายจริงๆเป็นน้องสาวของเธอต่างหากที่ขี่รถจักรยานไปโรงเรียนเดียวกันกับฉัน แล้วก็ถูกชนจากพวกขี้เมาที่สอนบทเรียนให้เธอในภายหลัง ตอนนั้นน้องสาวของเพนมีอาการหนักอยู่ในห้อง ICU แล้วเจ้าง่างนั่นก็แจ้งตำรวจมาจับเพนนี เฮ้อ ฉันเกือบจะได้ไปอยู่ตรงนั้นแทนน้องสาวของเพนนีแล้ว แต่กลายเป็นว่าฉันโชคดีไปเลยวันนั้น ฉันรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็ตกอยู่ในความเงียบ และแล้วฉันก็ถูกปล่อยตัว ขโมยเป็นเด็กผู้ชาย ฉันก็เลยไม่ต้องเป็นผู้ต้องหาอีกต่อไป ตอนที่ฉันออกมามันเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว มีมิสคอลจากพ่อแม่ถึง 20 ครั้ง ตอนที่ฉันได้โทรศัพท์คืน ฉันเกือบจะได้โทรหาพวกเขาละ แต่โชคก็ไม่เข้าข้าง แบตโทรศัพท์หมดซะก่อน พ่อกับแม่ต้องโกรธที่ฉันไม่ได้ไปโรงเรียนแน่ๆ คุณเคยถูกทิ้งไว้โดยที่ไม่ได้บอกอะไรหรือเปล่า แล้วคุณทำยังไง ฉันตัดสินใจเดินกลับบ้าน มันก็แค่ 2-3 ช่วงถนนแหละ ฉันรู้สึกได้ รอบๆตัวฉันเงียบไปหมด ทุกที่เหมือนโดนแช่แข็ง แล้วทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างหลัง ใครบางคนตามฉันมาตามถนนเปลี่ยว ฉันกลัว ฉันก็เลยเดินเร็วขึ้น แต่คนนั้นเร็วกว่า ฉันก็เลยวิ่ง เหมือนว่าเขาจะวิ่งตามฉันมา ฉันก็เลยหันไปมอง แล้วก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบ แล้วทุกอย่างก็มืดไปหมด สักพักฉันก็ฟื้นขึ้น ฉันกำลังนอนอยู่ในท่อน้ำ ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แม็กซ์มองมาจากด้านบน เขายื่นมือมา แล้วก็ฉุดฉันขึ้นไป ตัวฉันสกปรกแล้วก็เหม็น แม็กซ์หัวเราะเยาะฉัน เขาบอกว่าเขาจำฉันได้จากข้างหลัง แล้วก็อยากจะพาฉันกลับบ้าน แต่แล้วฉันกลับวิ่งหนีแล้วก็ตกลงไปในท่อ เรากลับเกือบจะถึงบ้าน แต่ก็มีรถตำรวจส่องไฟหยุดเราลงข้างทาง ตำรวจวิ่งลงมาจากรถ จับเราขึ้นรถแล้วก็ขับไปที่สถานี ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นกับฉัน มันเกิดซ้ำซากไม่จบไม่สิ้น ตำรวจได้ภาพสเก็ตของคนร้ายในชุดเสื้อฮู้ดสีแดง และคนนั้นก็คือแม็กซ์ ฉันถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แต่แม็กซ์ยอมรับผิดทั้งหมดแล้วก็บอกว่าฉันไม่เกี่ยว ฉันเป็นแค่เพื่อนเฉยๆ เขาแค่ให้เสื้อฮู้ดของเขากับฉันเมื่อเช้านี้ แล้วก็กำลังพาฉันกลับบ้าน แต่โดนตำรวจจับซะก่อน ตำรวจโทรเรียกพ่อกับแม่ให้มารับ ฉันต้องโดนดุแน่ๆ แต่พ่อกับแม่มาที่สถานีด้วยน้ำตาที่คลอเบ้า แล้วก็ดีใจที่ได้เจอฉัน พวกเขาหอมแล้วก็กอดฉันไว้ เหมือนไม่ได้เจอกันมานานมาก ฉันไม่เข้าใจว่าพวกเขาเป็นอะไร เราพากันกลับบ้านแล้วแม่ของฉันก็พูดขึ้นมาว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในคาบวิชาเคมีตอนบ่าย เกิดไฟไหม้ขึ้นระหว่างทำการทดลอง นักเรียนหลายคนถูกส่งโรงพยาบาลเพราะว่าถูกไฟลวก ทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมด พ่อกับแม่หาฉันไม่เจอ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ พอตำรวจโทรหาพวกเขา พวกเขาก็เลยดีใจที่ฉันปลอดภัย กลายเป็นว่าฉันเป็นคนโชคดีที่ไม่ได้ไปโรงเรียน แล้วก็ไม่ต้องไปอยู่ในเหตุการณ์ไฟไหม้ บางทีเหตุการณ์แปลกๆบ้าๆบอๆที่เกิดขึ้น อาจจะไม่ใช่เพราะว่าฉันเป็นคนโชคร้าย แต่มันช่วยฉันไว้จากอุบัติเหตุระหว่างคาบเคมีนั่น แน่นอนเลยว่าถ้าฉันอยู่ตรงนั้น ฉันจะต้องเป็นคนที่เจ็บหนักสุดๆแน่นอน ตอนฉันจะเข้านอน ฉันก็เลยนึกถึงแม็กซ์ขึ้นมา ฉันเอาเขาออกจากความคิดไม่ได้เลย ฉันอยากจะคืนเสื้อฮู้ดลายใบไม้นำโชคให้เขา บางทีมันอาจจะช่วยเขาได้ ฉันคิดจนเผลอหลับไปแล้วก็ถูกปลุกด้วยเสียงงึมงำของเจ้าบรูซ เจ้าตัวปัญหากำลังนั่งอยู่บนที่นอนของฉัน แล้วก็คาบใบไม้สีแฉกอยู่ ว้าว ใบไม้ในฝันกลายเป็นความจริง มันหายไปแล้วบรูซก็เจอมัน เย้ ตอนนี้ทุกอย่างจะไปได้สวยแน่นอน ฉันรีบไปหาแม็กซ์ที่สถานี แต่ตำรวจบอกว่าเขาถูกพาไปที่ศาลแล้ว ศาลตัดสินให้เขาไปบำเพ็ญประโยชน์อยู่หลายเดือน น่าเสียดายที่ฉันมาช้าไป เกือบเดือนแล้ว แล้วฉันก็ได้เจอแม็กซ์อีกครั้ง เราสองคนดีใจที่ได้เจอกัน ฉันคืนเสื้อฮู้ดให้เขาและบอกว่าตอนนี้โชคเข้าข้างเขาแล้ว เขายิ้มแล้วก็กอดฉันไว้ มันน่ารักดี แล้วฉันก็ตระหนักได้ว่าโชคไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์อะไรเลย มันอยู่ที่คนที่อยู่รอบๆเราและช่วยเราไว้ในเวลาที่ลำบาก มันอยู่ที่เพื่อนที่คอยอยู่ใกล้ๆกันในเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะแย่แล้วก็ล้มเหลว ถ้าคุณ enjoy กับเรื่องของเราช่วยกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ